สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำต้นกฐินนะครับ
ให้เก็บองค์ละห้าองค์ละห้า
ท่าน ท่าน ท่านจะเอาไหม
อะไรครับ
ครับคาราบาวยี่สิบ เอา
ไป
ผมหลุบเลยนะ
คาราบาวนะ
อ่ะท่าน จะไหวแม่คอยแห้งเท่าจะไหวไป ตอนนี้
กินกระป๋องไม่ได้ครับ
เอา
ของน้ำแข็งครับ
น่ะเห็นไหมเจ้าไส้หัวผู้ช่วยเนาะ
นะขอโทษนะผู้ช่วยขอโทษครับผมช่วยลูกน้องผมใช้ลูกน้องผมนะครับ
เจ้าใส่หัวผู้ช่วย ลูกพี่ผม คำผมบ่รับเขาสิเว้าสิทธิ์ลืมครู ที่จริงนะผมกับเงินนะเข้ากันไม่ได้นะผมก็ไม่เคยเลยไปใกล้ครับ เคยหายในวงไฮโลทีนึงละ วงไฮโลนี่ผมอยู่นี่หาย แล้วเขาเอาเงินตัวอย่างลงไปอีกก็หายอีก
โอ้ยกับผู้หูใจข่อยแท้
นายแม่ ซื้อมาเอ้า
เขาไม่ได้เห็นอย่างเจ้าเลย
โอ้ยเจ้าผู้รังแกเอฟซีข่อยค่ะ
เซตมองกล้องมันนี่แม่
เขาไม่ได้เห็นอย่างลูกอย่างบ้านซื้อแล้ว
อารมณ์เนาะสวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ ช่วยกันนะ
ครับ
ทำต้นกฐินให้สวยงามนะคะ
อุ้ยลง
อ่า เอฟ ซี ครับอ่าดูแม่แม่เขานับเงิน แล้วผมก็จะปิดไว้นะครับเพราะว่ามีเครื่องเสียงข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเขาเปียกเปิดเครื่องเสียงอีกก็ผมก็จะเดือดร้อนอีก
อาขึ้นให้มาเนี่ย
โอ้ยขอบคุณเด็กของแม่นี่เอาให้ของแม่นี่นะเนี่ยนะนะ
เอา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 
เอาอีกแล้ว ซาดซาดซาด
มัดเขามัดเขามัดเขา
ซาดซาดครับ
โอ้ยพี่ว่าหอมก็เอาเอานี่ถิ่มไว้ให้
สวัสดีค่ะ
อันค้ากล่องใหญ่ๆก็ว่าถิ่มไว้ให้เฮาเลย
วันนี้สีกกอกนะคะนี่ เราก็จะมา ติดต้นกฐิน
โอ้ยต้องขออภัยด้วยเด้อ
ก็ดูบรรยากาศ เสียบ ยอดกฐินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านอ๋ออยากได้ก็
ขอบคุณค่ะ
อ่าเสียบสักห้าพันนะครับจะสูงกว่าเพื่อนเลย
ถ้างั้นก็เข้ามาใกล้ๆเลย
รู้ไหมเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็จะเขามาอยู่ใกล้ๆกับเฮาเนาะ
อันนั้นตั้งหากครับตั้งหากอย่าไปคิดอย่าไปพูด
พูดมากนะเนี่ย
ตั้งใหม่ตั้งใหม่สิครับ
ตอนนี้
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าตั้งเหรอครับ
ตั้งต้นกฐินฮะ
อืม
ติดต้นกฐินหรือตั้งต้นกฐิน
โอ้ ยหัวฟูหมดเลย ถ้าคุณแบ่งไงกัน
ก็เสียบไปเรื่อยๆนะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน วันนี้ยืมปืนลูกซองเลยนะครับเด้อ เป่าของกฐินนี่
ยิ่งเป็นบ่ละ
ว่าเลย
เมื่อ อย่าไปเฮ็ดได้มันสิหนีบมือเจ้าของ
แย่บอก
ไกลปืน
แต่ว่าได้มาป่าป่าเข้าตัว
มันสิอึดบ่ของอพปรน่ะแหม ไม่กระบองปลอดภัย
เสียแล้วเด้ออ่ะมองไม่เห็นหน้าแม่บ้าน
อืม ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเสียเงิน ผมนะเข้าใกล้ไม่ได้ครับเงินนะ ถ้าเงินกองกลางยังหายเลย
อ้าว ใจไม่เป็นกุศลแล้วแบบนี้
ผมเลย ผมเลยได้แต่ดูอยู่ห่างๆ นะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ